คุณเคยเห็นไหม คนที่ยอมทิ้งมิตรภาพ เพื่อสิ่งที่คิดว่ามีค่า แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย สิ่งนั้นกลับไม่ใช่สมบัติ หากเป็นเพียงกับดัก ที่จะกลืนกินทุกอย่างที่เขารัก และนี่คือเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจพรากทุกสิ่งไปจากคุณ เสียงตะโกนดังขึ้นกลางวงประชุมเล็กๆ นี่ของฉัน นายไม่มีสิทธิ์แตะต้อง ทุกคนหันมามองทันที ความเงียบเข้าปกคลุมในชั่วพริบตา ชายวัยกลางคนกำหมัดแน่น ในมือของเขามีถุงเล็กๆใบหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวงแหน อีกคนหนึ่งยื่นมือออกไป เราควรแบ่งกัน นี่ไม่ใช่ของคนเดียว ทันใดนั้น ชายที่กำถุงอยู่ผลักเพื่อนของเขาล้มลง เสียงร่างกระแทกพื้นดังสนั่น ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพื่อนที่ถูกผลักลุกขึ้นช้าๆ น้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะความผิดหวังลึกๆ นายเลือกถุงเล็กๆใบนั้นเหนือมิตรภาพของเราเหรอ ชายที่ยืนถือถุงสั่นเครือ เสียงหายใจแรงเหมือนสัตว์ที่ติดกับ เขาไม่พูดอะไร เพียงแต่กอดถุงแน่นยิ่งขึ้น ความตึงเครียดปกคลุมทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าขยับตัว ทุกคู่ตาจับต้องไปที่เขา แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ปากถุงขาดออกเล็กน้อย บางสิ่งร่วงหล่นลงสู่พื้น มันไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เงินตรา แต่เป็นเพียงก้อนดินแข็งๆสีซีด เสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกัน ทุกคนตะลึง ชายที่กอดถุงตัวสั่น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึง เหมือนเพิ่งถูกกระชากความจริงออกมาตรงหน้า และความเงียบนั้น กลับกดดันยิ่งกว่าเสียงตะโกนใดๆ ไม่มีใครขยับ ทุกคนมองก้อนดินที่กลิ้งไปบนพื้น ความเงียบทำให้ลมหายใจของชายคนนั้นดังยิ่งกว่าเสียงใดๆ มือของเขาสั่น เขารีบก้มลงเก็บก้อนดินกลับใส่ถุง เหมือนกลัวใครจะแย่งมันไป แม้ทุกคนจะเห็นชัดเจนแล้ว ว่ามันไม่มีค่าอะไรเลย เพื่อนที่ถูกผลักยังคงมองเขา สายตานั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ แต่เป็นความสงสารที่แทงใจยิ่งกว่า นายทำทั้งหมดเพียงเพื่อสิ่งนี้เหรอ คำถามนั้นเหมือนคมมีด แทงเข้าไปในใจของเขา เขากำถุงแน่นจนเล็บกดลงในผิว เลือดซึมออกมาเล็กน้อย แต่เขายังไม่ยอมปล่อย น้ำเสียงกระซิบของใครบางคนดังขึ้น โลภจนมองไม่เห็นอะไรแล้ว คำพูดนั้นสะท้อนก้องในหัวของทุกคน ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแหบแห้งและสั่นคลอน ก้อนดินพวกนี้ไม่ใช่ก้อนดินธรรมดา มันคืออนาคตของฉัน ประโยคนี้ทำให้ทั้งห้องชะงัก ไม่มีใครเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร เพื่อนที่ถูกผลักถามด้วยเสียงสั่น อนาคต นายหมายถึงอะไร ชายคนนั้นเงยหน้าช้าๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ใครก็ตามที่มีมันจะไม่มีวันขาดแคลน ฉันสัญญาไว้กับตัวเอง ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือเด็ดขาด ในขณะนั้นเอง เสียงแตกดังแกรก ถุงที่เขากำแน่นฉีกขาดออกอีกครั้ง ก้อนดินหลายก้อนร่วงลงพื้น กระทบกับพื้นแข็งดังสะท้อนก้อง ทุกคนขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน และทันใดนั้น จากรอยแตกของก้อนดินหนึ่งก้อน บางสิ่งเริ่มไหลออกมา เป็นของเหลวสีดำข้น กลิ่นเหม็นรุนแรงกระแทกเข้าจมูก ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความสยดสยอง ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่ทุกคนรับรู้พร้อมกันว่า สิ่งที่อยู่ในถุงนั้น ไม่ควรถูกครอบครองตั้งแต่แรกเลย ของเหลวสีดำข้นค่อยๆซึมออกจากก้อนดิน มันไหลลงพื้นเป็นเส้นยาว ราวกับมีชีวิตของมันเอง เสียงหายใจของชายคนนั้นถี่และแรงขึ้น เขายังคงพยายามเก็บก้อนดินทั้งหมดเข้าถุง แม้จะมีของเหลวสีดำเปื้อนเต็มมือ เพื่อนของเขาก้าวเข้าไปข้างหน้า หยุดเถอะ มันไม่ใช่สิ่งที่นายควรเก็บไว้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวังดี แต่กลับถูกตอบด้วยสายตาแข็งกร้าว ชายคนนั้นตะโกนลั่น ไม่มีใครเข้าใจ นี่คือพลังที่ทำให้ฉันเหนือกว่าทุกคน ทันใดนั้น ของเหลวสีดำหยดหนึ่งกระเด็นใส่แขนของเขาเอง เสียงดังชา ผิวหนังตรงนั้นเริ่มพุพอง กลิ่นไม่โชยออกมา เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่ยอมปล่อยถุงลง ทุกคนตกตะลึง บางคนก้าวถอยหลังด้วยความกลัว บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ เพื่อนที่ถูกผลักเข้าไปใกล้ พยายามดึงถุงออกจากมือเขา แต่ทันทีที่แตะต้อง ของเหลวดำก็ไหลซึมเข้าสู่แขนเขาด้วย เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังพร้อมกันสองเสียง ทั้งเจ้าของถุงและเพื่อนที่พยายามช่วย ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญ และสิ่งที่เลวร้ายกว่าความเจ็บ ก็คือความจริงที่เพิ่งปรากฏ ก้อนดินไม่ได้เป็นเพียงดิน แต่เป็นภาชนะที่กักเก็บบางสิ่งเอาไว้ บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลดปล่อยออกมา และในขณะที่ของเหลวดำยังคงไหลไม่หยุด ทุกคนในห้องก็รู้ดีว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า เสียงกรีดร้องค่อยๆแผ่วลง แทนที่ด้วยเสียงครืดคราดประหลาด ของเหลวสีดำเริ่มขยับไหลรวมกัน กลายเป็นก้อนหนืดที่สั่นไหว ชายเจ้าของถุงทรุดลงกับพื้น แขนของเขาดำคล้ำจนเกือบไม่เหลือผิวหนัง แต่สายตายังไม่ละไปจากก้อนดิน ฉันต้องเป็นเจ้าของมัน มันคือทางรอดเดียวของฉัน เพื่อนของเขาที่โดนพิษด้วย หายใจหอบแรง น้ำตาไหลออกมาพร้อมเสียงสะอื้น นายไม่เห็นเหรอ มันกำลังฆ่าเรา แต่คำพูดนั้นไม่มีค่าใด ๆ ในหูของคนที่ถูกความโลภครอบงำ เขายังคงพยายามเอื้อมมือไปคว้าก้อนดินที่เหลือ ทันใดนั้น ของเหลวสีดำที่รวมตัวกัน แปรเปลี่ยนเป็นเงาคล้ายแขนมนุษย์ มันยื่นออกมาช้าๆ ก่อนจะพันรอบแขนของเขาอย่างแน่นหนา เสียงกระดูกแตกดังกรับ ร่างของเขาสั่นสะท้าน เลือดพุ่งออกมา แต่เขายังหัวเราะคิกคักอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนในห้องถอยหนีไปจนสุดกำแพง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพื่อนของเขารวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้าย ตะโกนด้วยเสียงสั่น หยุดเถอะ นายกำลังยอมแพ้ต่อปีศาจที่นายสร้างขึ้นเอง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า แต่ก็สายเกินไปแล้ว เงาดำขยายใหญ่ขึ้น กลืนกินร่างของชายคนนั้นทีละน้อย เริ่มจากแขนขาและลามไปทั้งตัว เสียงหัวเราะค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องสุดท้าย ไม่ มันต้องเป็นของฉัน แล้วเงาดำก็กระชากร่างเขาหายวับไป เหลือไว้เพียงถุงที่ฉีกขาด และก้อนดินที่แตกละเอียดเกลื่อนพื้น ทุกคนในห้องนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก และไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่หายไปพร้อมเขา จะกลับมาอีกหรือไม่ ห้องทั้งห้องยังคงเงียบงัน ไม่มีใครเอ่ยคำพูดใด ทุกคู่ตาจับต้องไปยังก้อนดินที่แตกกระจายเต็มพื้น ของเหลวสีดำหยุดขยับ ราวกับมันเลือกเหยื่อไปแล้ว กลิ่นเหม็นยังคงอบอวลทำให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพื่อนที่พยายามช่วยนั่งทรุดลง แขนของเขายังไม่เกรียมจากพิษสีดำ เขาหันไปมองก้อนดินด้วยสายตาสั่นคลอน น้ำตาไหลพราก ทั้งหมดนี้คุ้มแล้วเหรอ คำถามนั้นไม่มีคำตอบ ชายผู้ถูกกลืนกินหายไปตลอดกาล ไม่มีสิ่งใดเหลือ นอกจากความว่างเปล่าและความเสียใจ ทันใดนั้น ก้อนดินก้อนหนึ่งที่แตกออกเผยให้เห็นข้างใน เป็นเพียงหินแห้งๆไร้ค่า ไม่มีทองคำ ไม่มีสมบัติ ไม่มีพลังวิเศษใดๆ ทุกคนยืนนิ่ง ความจริงที่โหดร้ายชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ทุกสิ่งที่ชายคนนั้นทำ ทุกความบ้าคลั่งที่แสดงออกมา ล้วนเกิดจากความโลภในใจ ไม่ใช่เพราะก้อนดินพวกนั้นเลย เพื่อนที่เหลือแรงเพียงเล็กน้อย พูดด้วยเสียงแผ่วเบา สิ่งที่ทำลายเขาไม่ใช่ของในถุง แต่มันคือสิ่งที่อยู่ในใจเขาเอง ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจทุกคน ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ในทันที ว่าโลภคือประตูที่นำพาไปสู่หายนะ ส่วนความกตัญญูและการรู้จักพอ คือเกราะที่ปกป้องหัวใจจากความมืด เงียบงันปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบของความกลัว หากเป็นความเงียบของการตระหนัก บทเรียนที่ไม่มีใครในห้องนั้น จะลืมได้ตลอดชีวิต และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงด้วยความจริงง่ายๆเพียงข้อเดียว ความโลภพรากทุกสิ่ง แต่ความกตัญญูคืนคุณค่าที่แท้จริงให้กับชีวิต